ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน QR code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
10 ตุลาคม 2510 ไม่ใช่ 2566 ครับ
แหม คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตปิดที่ 1431.72 นะครับ ติดลบ 6.73 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับมูลค่าการซื้อขาย 4.7 หมื่นล้านบาทครับแรงซื้อมาจากกลุ่มพลังงานแรงขายมาจากทุกกลุ่ม
โอเค
โอเค
ต่างชาติซื้อเข้า 2,900 ล้านบาท กองทุนขายออก 1,500 ล้านบาท
จริงเหรอซื้อเข้าเหรอ
ใช่ โบรกเกอร์ซื้อเข้า 182 ล้านบาท
เขาเห็นอะไร
รายย่อยขายออก 1,500 ล้านบาทค่ะ
ปิดที่ 1431 เนาะ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับจะเป็น 1423 ครับถ้าเบรกกลับไปได้ก็จะเป็น 1460 แต่
แต่
ถูกกดดันด้วยภาวะสงคราม กลางทั้งภายนอกทั้งภายในเลย
โอเค
ครับเงินดิจิตอลก็ยังไม่เกิด
ใช่
ครับ
ตัวที่หนึ่งเลย
ตัวที่ 1ครับ YGG
YGG ราคา 7.25 บาท บวก 35 สตางค์ค่ะ
YGG จุดต่ำสุดจะเป็น6บาท5สตางค์ตรงนี้นะครับ6บาท5สตางค์ส่วนรอบนี้ จะเป็น6บาท60ไส้นี้นะครับ6บาท60ไส้ล่างสุด6บาท60แล้วก็ด้านบนจะเป็น7บาท25ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นเส้นแดงครับ 7.65 สำหรับ
ค่ะ
Time Frame Day นะครับ Time Frame 15 นาทีมีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดนะครับ เข้า
ปิดกระโดด
ตรง7บาท
โอเค
เข้าตรง7บาทเยอะนะครับวอลลุ่มนะครับทำให้อะไรนะปิดโดด
ปิดกระโดด
ปิดโดดเพราะว่าเบรก 7.05 ไปแล้ว7บาทนั่นแหละ
โอเคค่ะ
เบรก7 บาทขึ้นไปยืนที่7บาท25สำหรับ YGG ครับ
YGG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ลุ้น rebound นะภาพรวม
ใช่ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ระดับที่ 56 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 7 บาท 5 สตางค์ แนวต้าน 7 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาท 55 สตางค์ค่ะ
YGG ปิดที่ 7.25 ครับไปลุ้นเบรก EMA 89 ที่ 7.39 หรือ 7.40 นะครับไปรอลุ้นเบรกนะครับตรงนี้แล้วก็สัญญาณเป็นยังไง
ค่ะ
RSI 53.72 ครับลุ้น rebound เนาะเพราะว่าขึ้น
ค่ะ
50 ขึ้นมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ volume ซื้อเข้าขายออกยังไม่เยอะครับซื้อเข้า4ล้านขายออก3ล้าน ATC 8 แสนครับสำหรับ YGG
แต่ YGG เขามีข่าวนะ
เขามีข่าวครับเขามีข่าวว่า
จับมือพันธมิตรเปิดตัวภาพยนตร์ฮอลลีวูด
ฟอร์มยักษ์
ฟอร์มยักษ์ แล้วก็จะเปิดตัวภาพยนตร์ฉายทั่วโลกในปี 67 ค่ะ
ครับสำหรับ YGG ครับ
ใช่ ก็พูดที่เกี่ยวกับอะไรนะ ภาพยนตร์ก็พวกโมโนอะไรพวกนี้ไหม อันนี้เกี่ยวกันไหม
อ๋อ ไม่เกี่ยวอันนี้เขาเพิ่งทำธุรกิจใหม่ป่ะ
โอเค อ่ะ
โอเคข่าวจาก
YGG ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ
หุ้นสมาร์ทนะครับสำหรับ YGG
ส่วนภาพรวมของเขาก็ขาดทุนค่ะ Q2 มีกำไรน้อยลง
ครับ โอเค QH ตัวที่2ครับ
QH ราคา 2 บาท 26 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
QH ลงมาต่ำสุดที่ 2.20 บาท นะครับ ไม่หล่น
ไม่หล่นด้วย
6 วันนี้นะไม่หล่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแท่ง
อืม
แล้วก็ทิ้งไส้นะครับตามนิสัยของเขานะครับขึ้นแท่งแล้วก็ทิ้งไส้ลงมา
ค่ะ
ไปรอเบรก2ตัวนี้ยืนอยู่ 2.26 บาทใช่ไหม
ใช่
ไปรอเบรก 2.32 บาท ก็คือมีคนดอยอยู่เยอะแถวๆนี้ครับต้านแรกนะครับ
โอเค
2.32 บาทสำหรับ
ค่ะ
Time Frame Day ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น 2.36 บาท Time Frame 15 นาทีของ YGG เขาปิดโดด
QH
อ้าวของ QH ขอโทษครับ ของ QH ขออภัย เขาขึ้นไปปิดโดดที่ 2.26 นะครับแต่ว่าสังเกตตรงนี้ก็คือ volume ไม่เยอะนะ volume เบานะครับ
ใช่ แต่ก็ทยอยเข้านะ
เดี๋ยว ใครไว้เข้าครับ
QH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 60 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 20 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 36 สตางค์ค่ะ
QH ยืนอยู่บนเส้นปิดที่ 2.26 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยืนอยู่บนเส้น EMA 89 ตรงนี้นะครับรอเบรก
ก็จ่อ
จอเบรกนะครับทั้ง 2 เส้นเลยก็คือ sideway สะสม แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสังเกตก็คือ
โอเคค่ะ
RSI เริ่มจะพ้น 50 แล้วก็มี
อืม
volume เข้า 19 ล้าน ขายออก 3 ล้าน 9นะครับแล้วก็
ออก 3 ล้าน
ATC 3ล้าน3เนี่ยนี่คือจุดที่น่าสนใจของ QH พอจะพูดแบบจริงๆตลอด
ค่ะ ส่วนงบของเขาก็ Q2 มีกำไร
มีกำไรใช่ไหม
ใช่ Q1 ก็มีเหมือนกัน
น่าสนนะ
แต่ว่า Q2 มีมากกว่า
ครับ
โอเค
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเลย
SPRC
SPRC ราคา 8 บาท 55 สตางค์ บวก 30 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้มาตามภาวะสงครามนะเนี่ยเพราะว่า
ใช่
ถ้าสงครามมาน้ำมันก็จะ พุ่งขึ้น
มา
ของคำก็จะพุ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ลงมาต่ำสุดนะครับ Time Frame Day อยู่ที่8.55 บาทเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย8.20
ใช่
บาทครับสองไส้นะไม่ยอมหลุดนะครับ สองไส้นี้ไม่ยอมหลุด 8.20 บาทนะครับตรงนี้
อืม
นะตรงนี้นะครับ 8.20 บาทแล้วก็ขึ้นแท่งมา 8.55 บาทก็คือบวก30สตางค์เนาะ
ค่ะ
ครับไปรอลุ้นเบรกเส้นแดง9บาท ขึ้น9 บาทให้ได้ก่อนนะครับแต่ว่ามันจะมีคนดอยอยู่แถวๆนี้เยอะเหมือนกัน9บาท50
โอเค อืม
ตามต่อไป
โอเค
พอไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามันเป็นหุ้น ส่งแปลกๆ
<laughs>
ครับ
อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน
time frame 15 นาทีครับขึ้นไปสูงสุดที่8บาท65แล้วก็ลงมาปิดที่8บาท55พยายามจะยืนระยะแล้วก็มีคนเข้าที่8บาท25ค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
volume ไม่เยอะครับสำหรับ SPRC
SPRC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 264 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 40 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 8 บาท 85 สตางค์ค่ะ
SPRC ปิดที่8บาท55ครับ ไปรอขึ้น9บาท
โอเค
รอขึ้น9บาทถึงจะเรียกว่า rebound นะครับแล้วก็
ค่ะ
RSI ถือว่า ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือมี
อืม
volume เข้า14ล้านขายออก10ล้านแล้วก็ยังมี ATC ด้วยนะ8 ล้านแต่ว่า
ใช่
SPRC เขามีข่าวนะลูก
ใช่ค่ะ
เขามีข่าวว่า
มีค่ะว่าอันนี้พูดถึงเกี่ยวกับหุ้นน้ำมันเนาะ บอกว่าห้าหุ้นพลังงานบวกคึก รับน้ำมันดิบพุ่ง 4% หวั่นสงคราม
อิสราเอลปาเลสไตน์
อิสราเอล ใช่ กระทบอุปทาน
กระทบ ตรงนี้
พวก C Oil SPRC
ตัวนี้ก็ PTTEP PTT TOP Top VCP ก็คือบางจากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
อ่าใช่
Star Petroleum
โอเคค่ะ
โอเคหุ้นดาว
อันนี้ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนงบของเราก็ขาดทุน
SPRC เนี่ย
ใช่
เขารอจังหวะนี้แหละรอจังหวะสงครามนี่แหละ เขาจะ rebound เดี๋ยวพอดูก่อน
อันนี้ทำเฟรมวี
พอดู time frame week เขานิดนึง
โอเค
ว่าเขาเป็นทรงแบบไหนเขาจะ rebound จริงไหมมันต้องมีต่างชาติเขาเก็บไหม ก็ไม่มีเท่าไหร่ time frame week นะเนี่ยครับ ไม่ส่วนตัวพอถ้าแบบนี้ก็ สวิงได้ ซิ่งได้แต่ไม่แนะนำเก็บนะครับ
ค่ะ กับ time frame
กลับ time frame day
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป DMT
DMT ราคา 12 บาท 40 สตางค์ บวก 20 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้บวกมา3วันแล้วนะ
ใช่
ครับบวกมา3วันแต่ว่าจุดที่น่ากลัวคือดันขึ้นไปแล้วทิ้งไส้ลงมานะครับ อันนี้ก็ไปรอลุ้นเบรก13 บาทครับจุดต่ำสุดจะเป็น11บาท80ตัวนี้นะครับ
อืม ค่ะ
11บาท80ก็คือ2ไส้นี้ นะครับมี volume เข้ามา3วันแล้วก็วันนี้เข้าค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูว่าเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ไปรอลุ้นเบรก13 บาท
ค่ะ
ให้ได้ก่อน Time Frame 15 นาทีของ DMT ตัวนี้ก็พยายามจะยืนระยะที่ 12 บาท 50นี่แหละยืนไม่ได้ก็เลยหล่นลงมาที่ 12 บาท 40น่าสนใจครับต้องไปดูว่าจะเยอะขนาดไหนแต่ทรงแล้วเป็นหุ้น ประมาณว่าค่อนข้างซิ่งนะ
ค่ะ
DMT ครับ
อันนี้ time frame week
เดี๋ยวกลับไป time frame day นิดนึง
ค่อนข้างเบา
ปิดที่ 12 บาท 40โอ้เล่นหุ้นราคาสูงนะโลกเบรก EMA 200 ไปแล้วนะครับที่ 12 บาท แล้วก็เบรก EMA 89 ไปแล้วด้วยที่ 12 บาท 36ก็น่าสนใจแล้วเพราะว่าพ้น53พ้น50
ค่ะ
แล้วแต่ว่าจุดที่ไม่สวยคือ volume ครับ volume ซื้อเข้า2ล้านขายออก8แสนแล้วก็
เบา
ATC 190,000 ครับสำหรับ
โอเคค่ะ
DMT
ส่วนงบของเขาก็ขาดทุน
งบเป็นไง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มี warrant ไหมเนี่ย
มี warrant 3หรือเปล่าใช่ warrant 3ไม่มี
ไม่หมดแล้วครับเรียบร้อยครับ
หมดแล้ว
ตัวต่อไป SC
ตัวนี้โบแดง SC ราคา4บาทถ้วนบวก18สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ลุ้น rebound มาหลายรอบแล้วไม่ bounce ทีนะครับลงมาต่ำสุดที่3บาท78นะครับตัวนี้ ในวันที่เท่าไหร่3 ตุลา
3 ตุลา
แล้วก็ขึ้นแท่งพยายามจะ rebound แต่ว่า มองแบบนี้เรียกว่ามีสัญญาณนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็น 4-5 วันสลับกันนะสะสมแล้วก็มีสัญญาณว่าจะ rebound นะครับเพราะว่าทิ้งลงมาหลายวัน เห็นไหม
เห็นค่ะ
ทิ้งลงมาหลายวันแล้วก็ขึ้นแท่งแตะเบรกเขาเรียกแตะเบรก ไปรอจุดต่ำสุดจะเป็น3บาท78เนาะไปรอลุ้นเบรก
โอเค ค่ะ ยืน 4 บาทไหม
กลับไปเส้นแดง4บาท 30ถ้าเบรก4บาท30ได้ก็ลุ้น
โอเค
rebound ครับสำหรับ S4 Time Frame 15 นาทีเขาขึ้นไปปิดโดดที่4บาท2สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่4บาทถ้วนมี volume เข้าท้ายตลาดค่อนข้าง peak เลยทีเดียวทำให้ตัวหุ้นเขาดันตัวขึ้นไป มี banker ด้วยนะครับตรงนี้
ค่ะ
ใน วันนี้ใช่ไหม 9:45
วันที่6เนี่ย
เอาวันที่6ใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ วันที่90
โอเค S4
SC เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับที่50ล้านบาทค่ะ
ปิดที่4บาทครับแล้วก็ไปรอลุ้นเบรก EMA 200ที่4บาท20
โอเค
อย่างที่เราพูดมา ก็ไอซ์ใส่ถือว่ายังไม่สวยครับ ถ้าสำหรับหุ้นซิ่งนะจะยังไม่สวย
ค่ะ
แล้วก็ volume 7.2 ครับ 7.2 ล้านครับซื้อเข้าขายออก 4.5 ล้านแล้วก็ ATC 1 ล้านครับ
ค่ะ แนวรับ3บาท92สตางค์แนวต้าน4บาท12สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท22สตางค์ค่ะ ส่วนงบของเขาก็มีกำไรค่ะ
ทั้ง2คิว
ใช่
โอเคตัวต่อไปหุ้นชนเซลลิ่งครับ CV มายังไง
อันนี้ time frame day CV ราคา86สตางค์บวก20สตางค์ค่ะ
ก็คือลงมาต่ำสุดที่63สตางค์ถูกต้องไหม
ค่ะใช่
63สตางค์แล้วก็ ดันตัวกลับขึ้นไปปิดที่86สตางค์นะบวก20 สตางค์ครับอย่างมีนัยยะสำคัญอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อืม ใช่
ครับแล้วก็ มีคนดอยเยอะครับแถวแถว1บาท
อืมค่ะ
สำหรับ CV นะครับ ไปรอลุ้นกลับ1บาทให้ได้ก่อนถึงจะสร้างความเชื่อมั่นได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่ ทำเป็น15นาทีไม่ดูเพราะว่าเขาชนเซลลิงตอนไหน
ตอนปิดตลาดพอดี
ปิดตลาดพอดีนะครับสำหรับ
เหมือนมี big lot ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยวไปดูครับ
CV เป็นหุ้นเทรนขาลงเป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 65 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 80 สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 1 บาท 11 สตางค์ค่ะ
ปิดที่86สตางค์ไปรอกลับตัวก่อน1บาทนะครับก่อนที่จะไป วิ่งไปหา EMA 89 ที่1บาท25สตางค์นะครับวอลลุ่ม45ล้านครับหุ้นสตางค์นะครับอย่าตกใจ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเข้า45ล้านขายออก38ล้านแล้วก็ ATC 1ล้าน7ครับ
ค่ะ
สำหรับ CV
อื
เพียบเลยนะเนี่ยลูกเห็นไหม
ม เห็นค่ะ
ชุดเดี๋ยวนะพอดูนี่
อืม
เห็นไหมเห็นสีส้มเยอะไหม
เห็นเยอะ
โอเค
ส่วนงบของเขาก็ขาดทุนค่ะ
ขาดทุนนะครับซิ่งได้แต่ไม่แน่นถือนะครับสำหรับ CV
ใช่
ตัวสุดท้ายเนาะ
ตัวสุดท้าย
Warrant ติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ TTB เอาเพิ่มทุนมานะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
เพิ่มทุนวันที่ 6 มา
ใช่
TTB Warrant 1 ราคา 71 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
ลงมาต่ำสุดที่ไส้นี้น่าจะเป็น60นะเดี๋ยวขอดูก่อน
ใช่ 61
60 60เท่าไหร่61สตางค์ ลงมาต่ำสุดนะครับ61สตางค์แล้วก็ขึ้นแท่งมา3วันนะครับ
เส้นแดงเท่าไหร่
ไปรอลุ้นกลับที่70เท่าไหร่74เส้นแดง
ค่ะ
74ครับแล้วก็ไปรอเบรก81สตางค์ถึงจะน่าสนใจ แต่ว่า
ค่ะ
ต้องดูอายุด้วยแล้วก็น่าสนใจนะเพราะว่าเขาเพิ่มทุนแล้วก็ ดูมีสัญญาณ
ค่ะ
ปิดโดดด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ ปิดกระโดดด้วย
ครับ time frame 15 นาทีครับ volume เข้านะครับตรงนี้น่าสนใจครับ
TTB Warrant 1 มี Value รายอยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 67 สตางค์ แนวต้าน 73 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 75 สตางค์ค่ะ
ปิดที่71สตางค์ก็เบรก EMA 89 ไปแล้วนะครับที่67สตางค์
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะ RSI
เริ่มขึ้นมา52แล้ว RSI แล้วก็
ค่ะ
Volume ครับซื้อเข้า8ล้านขายออก2ล้านแล้วก็ ATC 1ล้าน4ครับ
ค่ะ แล้วก็ TTB Warrant 1 จะหมดอายุการเทรดวันที่ 10 เดือน 5 ปี 25 ค่ะ
ครับเดี๋ยวพอดูหุ้น
หุ้นสามัญเรา
สามัญเขานิดนึงครับ มีวอลลุ่มเข้าเยอะไหมปิดที่ 1.68 ก็
เบรกหมดแล้ว
ยังเนี่ยมันหายไปแล้วเนาะมันก็เตรียมย่อเพื่อที่จะลงไปตามเวฟวอลลุ่มเข้าครับ91ล้านซื้อเข้าขายออก62ล้านแล้วก็ ATC 23ล้านน่าสนใจนะครับ
ค่ะ ส่
สำหรับสายรันเทนนะก็เก็บก็แถวนี้แหละ
วนงบของเขาก็ ใช่ค่ะ ส่วนงบของเขาก็มีกำไรค่ะ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว แล้วก็มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือ
ไม่มีข่าว มีบิ๊กล็อต
XPG 32 ล้านบาท RS 28 ล้านบาท AIT 19 ล้านบาท SPRC ที่ติดสแกนเรา 17 ล้านบาทค่ะ แล้วก็มี AWC อันนี้หุ้นสังกอ 4 ล้านบาทค่ะ
ครับแต่ว่าพรุ่งนี้หุ้นที่ติดสแกนเรามีเพิ่มทุน1ตัวนะ ก็คือ
คือ
SC ครับ SC
วาเลนอะไร
เอามันต้องวอลเลนด้วย SC ไงหุ้นติดสีแดงอ่ะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อ๋อโอเค อ๋อโบแดงโบแดงโอเค
ครับ
หมดข่าวแล้ว
หมดแล้วหมดข่าวแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ตลาด รับหุ้นใหม่1ตัวครับ SRS ครับ
SRS
S หุ้น SRS นะครับเป็นหุ้นชื่อว่า
โอเค
Sirisoft
โอเคค่ะ
เอ๊ะคุ้นๆชื่อคุ้นๆนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำธุรกิจเหมือนกันนะ
ครับเป็นหุ้น IPO นะครับ พา50 สตางค์แล้วก็ ราคาเท่าไหร่16 บาท
นี่ไง เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ครับ16 บาทนะครับสำหรับ
ค่ะ
SRS
โอเคค่ะ
โอเคหมดข่าวเนาะ
หมดแล้วค่ะ
โอเคหุ้นซิ่งนี้เลยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ